ถ้าเราทำหุ่นยนต์สักตัวหนึ่งเนี่ยหุ่นยนต์มันจะเดินไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวา มันจะกระโดดได้เนี่ยตกลงเนี่ยมันทำด้วยตัวของมันเอง หรือมันถูกวางระบบโดยเราฉะนั้นเราเป็นผู้วางระบบมันหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยเศษเหล็กเนี่ยประกอบตัวเป็นหุ่นยนต์ได้เนี่ยเราจะบอกว่ามันเกิดเองไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับมนุษย์เนี่ยซับซ้อนกว่าเป็นแสนเป็นล้านเท่าเราบอกเกิดเองใช้อะไรคิดถูกไหมครับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอะใช้เรียนวิศวะอะไรประกอบหุ่นยนต์อะหุ่นยนต์นี่เศษเหล็กชิ้นส่วนต่างๆของเหล็ก ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ถูกออกแบบอีกทีนึงอีกถ้ามองแยกชิ้นเนี่ยนะก็ไม่ใช่ชิ้นเหล็กธรรมดามันเป็นชิ้นส่วนที่ถูกออกแบบมาอีกทีนึงอีกคิดดูกันแล้วกันนะและเอามาประกอบเป็นหุ่นยนต์ก็ถูกออกแบบซ้ำสองอีกทีนึง impossible of impossible เป็นไปไม่ได้ของเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกิดมาเอง ร่างกายมนุษย์ซับซ้อนอยู่กับหุ่นยนต์เป็นแสนเป็นล้านเท่าเป็นไปได้ไงเกิดมาเองเป็นไปได้ยังไงเกิดมาเองเป็นไปได้ไง อย่ามาบอกธรรมชาตินะอันนี้ลอยธรรมชาติอะไรก็ไม่รู้หนีพระเจ้าไปเกาะธรรมชาติแล้วธรรมชาติคืออะไรก็ไม่รู้นั่นคือจริงๆพระเจ้านั่นแหละแต่เราเล่นคำเราอยากจะหนีจากพระเจ้าเพื่อจะได้ใช้ชีวิตตามอารมณ์ไฟต่ำแล้วก็หลอกตัวเองต่อไป คนที่ไม่หลอกตัวเองจะต้องพูดให้ชัดว่าอะไรธรรมชาติธรรมชาตินี่มีชีวิตไหมถ้าไม่มีชีวิตสร้างอะไรไม่ได้ ไม่ต้องพูดแต่ต้นถ้าใครบอกว่าหุ่นยนต์ประกอบเป็นอย่างดีเลยอะไรเฮ้ยมาได้ไงหุ่นยนต์ธรรมชาติสร้างพูดอย่างเงี้ยเราไม่มีผมไม่มีสติปัญญาที่จะพูดแบบนี้ แล้วชีวิตเราเนี่ยมันซับซ้อนยิ่งกว่าหุ่นยนต์ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงจะมาบอกว่าสิ่งไร้ชีวิตธรรมชาติจะมาสร้างสิ่งที่มีชีวิตซับซ้อนมันเป็นไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตเรามีผู้สร้างอย่างแน่นอน